รู้สึกดีใจค่ะ ก็ดีใจรักท่านแล้วก็อยากให้ท่านน่ะ ไปอายุมากแล้วเนาะค่ะเนาะไปอยู่ดูแลลูกหลาน แล้วเผื่อมีโอกาสจะได้มาแวะโคราชมาเที่ยวหา <laughs> ดีใจค่ะ ขอให้ท่านปลอดภัย แล้วก็สุขภาพแข็งแรง จะได้มาอยู่เป็นขวัญใจประชาชน <laughs> ขวัญใจคนรากหญ้าเนาะ รู้สึกดีใจค่ะ ก็ดีใจรักท่านแล้วก็อยากให้ท่านน่ะ ไปอายุมากแล้วเนาะค่ะเนาะไปอยู่ดูแลลูกหลาน แล้วเผื่อมีโอกาสจะได้มาแวะโคราชมาเที่ยวหา <laughs> ดีใจค่ะ ถ้าไม่ติดงานนี่ไปเลยนะคะเนี่ย เสียดายกำลังมาขายโครงการหลวง
ครับ
ค่ะ ท่านทำบำเพ็ญประโยชน์ให้คนไทยคนเราต้องอารมณ์อร่วยกันหยวนได้ก็หยวนกันไปไม่ว่าใครเนาะค่ะเนาะ อยากให้ท่านกลับมามาดูแลลูกหลาน มา
ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ วันนี้หรือพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรายังไม่รู้ว่าตอนไหนท่านจะออกมาแค่นั้นนะคะ
ครับอยากไป
ค่ะขอให้ท่านปลอดภัย แล้วก็สุขภาพแข็งแรง จะได้มาอยู่เป็นขวัญใจประชาชน <laughs> ขวัญใจคนรากหญ้าเนาะ
ครับ
จ้า
ท่าน และทีนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เอาเฉาก๊วยไปให้ท่าน
ก็พอเสร็จโครงการนี้ก่อนนะคะเสร็จอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวเจ๊ไปเลย ไปหาเลย แต่ว่าไม่รู้จะเข้าได้ไหมนะ <laughs> จ้า นะคะ
ใส่ข้าวต้มด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่คะ
40ค่ะคุณพี่ ชอบอันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ